อ่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามารีวิว Botox นะคะ อ่า นี่ค่ะ อ่าวันนี้เรารีวิวฉีด Botox นะคะของนาโบตะนะคะ ขอน้ำแข็งเสริมหน่อยจ้า เห็นไหมคะว่าไม่น่ากลัว นิดนึงนะนี่เจ็บนิดเดียว อันนี้เราฉีด Botox นะคะนาโบตะนะคะเรามีโปรแกรมห้าสิบ unit นะคะ สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ คนไข้บอก Botox เจ็บกว่าฟิลเลอร์นะ
ใช่
หมอก็คิดว่า Botox เจ็บกว่าฟิลเลอร์นะ อยากได้ตึงแบบไหนดีจ๊ะคนไข้
ตึงๆธรรมดาก็พอ
โอเคไม่เอาตึงเปี้ยเนาะ
ไม่ค่ะ
เอาตึงธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
หลังจากฉีดเสร็จไปแล้วนะคะเพื่อนๆก็ไม่กดไม่นวดไม่คลึงแค่นั้นเอง ตัว Botox ก็จะค่อยๆออกฤทธิ์นะคะภายใน สามถึงเจ็ด วันนะคะ อันนี้จมูกก็จะหายเหี่ยวด้วยนะคะ ขอตรงนี้นิดนึงนะคะคนไข้ อ่ะลองยักคิ้วให้เพื่อนๆทางบ้านดูสิคะ เห็นไหมคะปกติเนี่ยมันจะมีลายเขาเรียกว่าเป็นริ้วกล้ามเนื้ออยู่แล้วนะคะเวลาที่หมอฉีดเนี่ยหมอจะเห็นริ้วกล้ามเนื้ออยู่แล้วนะคะบางทีเวลาที่เราฉีดคนไข้แทบไม่ต้องขยับสีหน้าให้หมอดูเลย ด้วยประสบการณ์นะคะฉีดมานานมาก เห็นริ้วรอยกล้ามเนื้ออยู่แล้วนะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะฉีดให้หัวมันดูกลมค่ะ อ่า เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะผู้ช่วยคลีนหน่อยค่ะ เดี๋ยวเรารอดูนะคะคลีนหน้าแป๊บเดียวเนี่ยแหละเดี๋ยวจะเห็นนะคะว่าเงาขึ้นทันทีนะคะออกฤทธิ์เลยนะคะ Amazing Thailand อีกแล้วนะคะ
<chuckles>
นะคะบอกว่าที่นี่คือ เห็นผลทุกอย่าง แล้วก็วันนี้ Botox ที่เราใช้จะเป็นตัวนี้นะคะ อ่าเป็นนาโบตะนะคะซึ่งมีข้อดีก็คือว่าผ่านอย.ของอเมริกานะคะแล้วก็ตัวมันเนี่ยสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ ฝากรีวิวสวยๆด้วยนะคะเห็นไหมคะว่าเริ่มเงาแล้วค่ะ วันนี้หมอก็ขอบคุณคนไข้ให้เรารีวิวหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นฉีดใต้ตายกหน้าแก้ม
ค่ะ ชุดใหญ่
ชุดใหญ่จนถึง Botox นะคะชุดใหญ่แต่ราคาเบาๆ
นะ ค่ะ
ทำเยอะนะคะ แต่ราคาเบาๆบอกเลยนะคะ
ของแถมเยอะค่ะ
ของแถมแน่นนะคะ อันนี้ก็สวยเบาๆ เขาเรียกว่าฉีดแบบละเอียดเห็นไหมคะ ไม่ต้องไปเสียตังค์ฉีดแบบเป็นหมื่น แค่สี่ห้าพันก็สวยได้แล้วเห็นไหมคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ก็ของแท้ทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ก็ฝากรีวิวสวยๆของอทิตาคลินิกด้วยค่ะ แทบจะตึงแล้วเห็นไหมคะ ตึงเงาขึ้นมาแล้ว เอากระจกให้คนไข้ดูหน่อยค่ะ อ่า เดี๋ยวคนไข้ดูกระจกนะคะ อันนี้ก็กระจกได้มาจากของอเลแกมนะคะ
ค่ะ
เยอะค่ะ ผลิตภัณฑ์เราเยอะ
ค่ะ
เห็นยังคะว่าหัวเงากลมขึ้นมาแล้วนะคะ อ่า สวยขึ้นเลยค่ะ ใครอยากสวยก็มาอทิตาคลินิก สวยราคาเบาๆช่วงนี้ สวยแล้วยังไปเที่ยวสงกรานต์ต่อได้นะคะ แล้วยังเหลือเงินเก็บไปเที่ยวสงกรานต์ต่อได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ